สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1เราจะมาเรียนเรื่อง มารู้จักกันนะคะ เด็กๆเคยรู้จักใครบ้างคะ มาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ข้อแรกก็คือ บอกหลักการพูดแนะนำตนเองได้ ข้อที่2ก็คือ พูดแนะนำตนเองได้ และข้อที่3ก็คือ มีมารยาทในการฟัง การดูและการพูดนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝาก เป็นเพลงสำหรับการทักทายกัน ก็คือเพลงสวัสดีนั่นเองมาร้องตามคุณครูกันนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อีกครั้งนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไหนเด็กๆลองร้องเองสิคะ ร้องตามไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆอาจจะใส่ท่าทางไปก็ได้ค่ะ อย่างเช่น สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ ร้องเพลงจบแล้วมาตอบคำถามให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ข้อที่1เนื้อเพลงสวัสดีที่ เด็กๆได้ร้องไปแล้วเนี่ย เขากล่าวถึงเรื่องอะไรคะ อ๋อ เรื่องการสวัสดีกันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่2ในแต่ละวันเนี่ย เด็กๆได้กล่าวทักทายใครบ้างคะ อ๋อ ทักทายเพื่อนๆ ทักทายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ คนอื่นๆด้วย เก่งมากค่ะ อันนี้เรามาดูเรื่องการพูดแนะนำตนเองกันนะคะ ก่อนที่จะ พูดแนะนำตนเองนะคะ คุณครูมีคำถาม มาให้น้องๆช่วยกันตอบ ถ้าเกิดว่า น้องๆจะแนะนำตนเองให้คนอื่นรู้จักเนี่ย น้องๆจะต้องทำอย่างไรคะ
ห้องอนุบาลหนึ่งเนี่ย
การพูดแนะนำตนเอง การพูดแนะนำตนเองนะคะ เราจะมีวิธีการพูดแนะนำตนเองดังนี้ การแนะนำตนเองต้องใช้คำพูดที่สุภาพ ใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจน เหมาะสมกับผู้ฟังนะคะ หลักในการพูดแนะนำตนเอง ข้อที่1ก็คือกล่าวทักทายด้วยคำว่าสวัสดี ผู้หญิงก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ ผู้ชายก็จะบอกว่าสวัสดีครับ ข้อที่2ก็คือการใช้สรรพนามแทนตนเองนะคะ ผู้หญิงจะใช้แทนตนเองว่าฉัน ดิฉัน หรือว่าหนู ส่วนผู้ชายก็จะใช้แทนตนเองว่าผม กระผม หรือว่าหนูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่3บอกรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตนเองพอสมควร อย่างเช่นบอกว่าเราเป็นใคร มาจากไหนนะคะ มาดูมารยาทในการพูดแนะนำตนเอง ข้อที่1ยืนตัวตรง หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ทำหน้าบึ้งตึงนะคะ ข้อที่2ก็คือทักทายผู้ฟังก่อนที่จะพูดก็คือ สวัสดีกันก่อนนั่นเอง ข้อที่3เวลาพูดก็พูดให้ ชัดเจน ใช้คำพูดที่สุภาพไม่พูดจาหยาบคายนะคะ ข้อที่4ออกเสียงคำควบกล้ำให้ถูกต้อง นะคะ อย่างเช่นคำว่า กลับบ้าน ก็ต้องใช้คำว่ากลับบ้านไม่ใช่กลับบ้าน ข้อที่5ขณะพูดก็ให้มองคนที่เราพูดด้วยก็คือผู้ฟังนั่นเองนะคะ ให้มองผู้ฟังขณะที่เราพูดกับเขา ถ้าไม่อย่างนั้น เขาก็จะไม่ทราบว่าเราพูดอยู่กับเขานะคะ สรุปค่ะ ข้อที่1การพูดแนะนำตนเองเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็คือ ความสำคัญก็คือบอกให้รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เพื่อให้คนที่เราพูดด้วยเนี่ยเขาได้รู้จัก เรา นะคะ ข้อที่2นักเรียนคิดว่าการพูดแนะนำตนเองได้ดีเนี่ยนักเรียนจะต้องปฏิบัติอย่างไร นะคะ อ๋อ ต้องพูดให้เสียงดังฟังชัดถูกต้องค่ะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะ การพูดแนะนำตนเอง การพูดแนะนำตนเองเนี่ย ข้อแรกก็คือ เราต้องกล่าวทักทาย ผู้อื่นก่อน อย่างเช่นคำว่าสวัสดีเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกชื่อบอกนามสกุลของเราว่าเราเป็นใครนะคะ มาจากไหน ข้อที่2ก็คือการใช้คำสรรพนามแทนตนเองคำสรรพนามแทนตนเองก็คือ ฉัน ดิฉัน ผม กระผม หรือว่าหนูก็ได้นะคะ ข้อที่3คือการบอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ก็คือบอกว่า เราเป็นใครมาจากไหน ทำอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้คุณครู มีงานมาให้เด็กๆช่วยทำ1ชิ้นนะคะ ก็คือให้ เด็กๆฝึกพูดแนะนำตนเอง แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายวิดีโอ ส่งให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ